ขอลุงแล้วขอนี่มอบให้คุณลุงผมหน่อยคนนี้ก็ผู้ประสานงาน
ได้เลยเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะผู้ประสานงานอยู่ด้านหลัง
ได้ไหม เอานะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อ๋อทำ ได้เลย
พอแล้วบอก
อ๋อโอเคครับครับพี่
ตรงนี้เลยครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย อันนี้คือวิดีค่ะเราตอบไว้รายกับคนไข้โควิดก็เยอะ
ใช้คนไข้ใส่ท่อครับใส่ท่อคนไข้หายใจเองไม่ได้เครื่อง จะมีประโยชน์มากสำหรับคนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจได้คือเครื่องช่วยชีวิตอย่างหนึ่งนะมีประโยชน์มาก
ตัวนี้คือเมื่อใส่ท่อส่วนตัวนี้
คนไข้ที่เหนื่อยใช้ปอดยังเป็นเครื่องที่ให้อัตราการไหลของออกซิเจนค่อนข้างจะสูง สามารถจ่ายเครื่องหายใจช่วยหายใจได้ดีระดับหนึ่ง ครับ ใช่สะดวก
ก็จะพยายามใส่ตัวนี้ก่อนจนกระทั่งไม่ไหวจริงๆแล้วถึงได้มาใส่ตอนนี้เพราะใส่อันนี้แล้วเนี่ยคนไข้ต้องน็อกให้หมดสติ
ใช่ครับ
งั้นตัวนี้นี่เห็น
เราเรียกกันใช้ดี
แต่ก่อนเราใช้ตู้กลางทำกันเอง ตอนนี้มันไม่มีนี่เอาเข้ามาจะไม่ทันไอ้ขาเพิ่งได้ตอนแรกเขาเอามารถเข็นไม่มีขา แล้วกลับมาขาบอกขาผลิตไม่ทัน
เอาอีกเครื่องหนึ่งมาจับมันคือมามอนิเตอร์แต่เครื่องตัวนี้คือมันเพิ่มฟังก์ชันมาเป็นเรียกว่าคล้ายๆเป็น multifunction
ก็รู้แล้วนี่ว่าตัวนี้มีนี่ด้วยเพิ่งเห็นแล้ว
เรียกว่าเพิ่มเนี่ยเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาว่ามันจะ
ค่ะ ได้คุณเอคุณ ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่งบประมาณทางสาธารณสุขหมด โอเคค่ะ อย่างนี้แล้ว
ดีดี ครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ทุกอย่าง